ฟีลแฟนสุดๆ เบสท์ รักษ์วนีย์ ซื้อบิลบอร์ดเซอร์ไพรส์หนุ่มฮอตคนนี้ เป็นเพื่อนซี้ที่ถูกจับตามองจะสิ้นสุดทางเพื่อนหรือไม่ ระหว่างเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์และคิวเทโอป้า เราจะเห็นความน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดร่วมงานด้วยกัน โดยสาวเบสดึงตัวหนุ่มคิวเทมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ของเธอเอง ล่าสุดก็ได้จัดเซอร์ไพรส์หนุ่มคิวเทโดยการซื้อบิลบอร์ดใจกลางกรุงเทพโปรโมท เอ็ม วี โดยสาวเบสได้โพสต์ภาพโมเมนต์ประทับใจลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นบอกว่าก็ซื้อบิลบอร์ดให้ตัวเองไปเลยสิคะ พระเอก เอ็ม วี ได้ขึ้นบิลบอร์ดครั้งแรก ตื่นเต้นสุด งานนี้แฟนคลับต่างกดไลค์ให้กับความน่ารัก และคอมเมนต์บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าฟีลแฟนไม่ไหว และสมกับเป็นผู้หญิงสายเปย์มากๆ ทุ่มสุดตัวเพื่อคนที่รักจริงๆ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ